จับเอ
นั่นละใคร
มา
อ
ยา
จ้า ส้มตำปลาร้าตัวสวยๆ
อ่ะ โว้
คุณอะตอนจ้าตอน
ที่หลังที่ไงหลังเลย
ส้มตำบ้านนาเห็นแล้วคุณนะพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆน้ำกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินหลายๆคนมันยังแซ่บ
นั่งนี่นั่งทางนี้นั่งทางนี้มันจะตกไงหลังตก
วันนี้จะสีกตอนนะคะ
เออนั่ง
มาจ้ามากินน้ำกัน มาจ้ามาจ้าพักกระถินอ่อน
เอาใครเจียวเขา
แกบ่มีหน่วย
แก
เออกระถิน
อ่อนดอก
นี่
แก่พ่แม่นกระถินอ่อน
ถึงแม่นั่นหมอ
มาด่าพี่น้องเอ้ย
พักกองถึง
อยู่ต่างประเทศเราซื้อกินมาอยู่บ้านเรากินฟรีนะจ๊ะ กินหากินได้ทุกหม่อง มีทั่วที่ประโลดจ้ะพี่น้องจ้าพักกระถินแก่ กินมือนี่แหละมันยังแซ่บ
อืมอร่อย
พี่แป๊ะขยับมาทางนี้อย่าเล่ขยับมาใกล้ๆไปอะไรทางนี้นะนั่งไกลเถอะเด้อ
เยี่ยมมาก เรียนคลิปเขาด้วย
เออ
แล้วเขาหน้ากล้องแล้วเขาดิ
นี่จ้ะ ตอนสวยๆ
เขายกสารลาด้วย
แล้วก็สีก
หลายตอนหลายตอนมีหลายตอนด้วยนี่
กระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะปลาร้าปลาขาว อืมสะใจบุบัติที่นี่ปลาร้า
เยอะมักอีก
สีกลงไปนี่นะว่า
เยอะถอยเลยนะของ
อืม
ว่าสีกบอกว่าสีกลงไปเหรอเถอะ
ต้องห่วงกินเลย
นะ
อืม
พักกระถินหาเก็บหมองไหนก็ได้เนาะอีบ้านเองบ่อึด
โอ้รอหลวให้หลาย
ไปนอกบ้านแห่งไรเสียติ้น
มีทุกหลังคาเรือน
คนเจ็บออกมาบนงานให้กันนั่นจนไปปีนหักมา
สวยค่ะไม่ใหญ่คือเขาออกเป็นอะไร
พันเอาพันเอาไปไล่ช่อนอัน
หูบเอานั่นน่ะอี
ช่อนจอมพันเอาพันเอาหัวหนึ่งที่เดียว
กินนั่นน่ะอีน้อยๆนั่นน่ะปากแดงๆ
อืม
มันบ่เคี้ยวไงบุมันบ่หันใจผมมันกิน
ดังบ่ดิ
หุบเอาหุบเอา
นี่ใบหุงข้าวเขามาแจกนะ
ผลกัน
อืมต้มมันต้องแข็ง
อันนี้เอาปนกันที่กันจ้ะ
อืม ขนาดพ้นกันนี่
อืม มาลงมาเช้านะ
นี่
มะลินิดนึง
ฮะ
บนมันกินบ่ได้แข็งไหมเพราะ
อืม
ไม่
อัน
ถ้าหุงกินนี่ร้อนๆฮะ
อืม
หุงแล้วก็กินได้
เย็นละกินไม่ได้
หุงแล้วกินเลยมันอร่อยอยู่
พอเย็นแล้วเฟี้ยงหัวหมาโป๊ะเลย
เขามีคนมาบริจาคเขามีบริจาคข้าวสารอาหารแห้งกันไหมเขาแข็งแข็งพี่น้องอย่าว่าติเด้อ <laughs> ต้องเอามาปนเอา
เปิดเครื่องข้าวหอม
อืม เอามาปนกับข้าวหอมมะลิยังที่พอดี ถ้าหุงแต่มันกินบ่ได้
บ่ทันเอาหุงไปวาง
หุงผัดให้เด็กนี่ไหมคะ
เออเมื่อเช้านี้หุงแล้วก็ทำข้าวผัดให้เด็กน้อย
พัดเยอะอร่อยอยู่
เพราะมันแฉะอยู่ตรงหู
อืม
บ่แคะเลย
ใส่น้ำไหล
พอมันเย็นกับแห้งคือเอ้ยแข็งคือเก่า
หอมบ่มีหยาง
เอากินเข้าไปเลยเลยนั่งมืออยู่แถะ
ไผ่ใหม่ที่อยู่ไกลเถอะ
อืม ก็พยองกัวโต๊ะหัก <laughs> ก็อยู่ริมริม
ขี่แค่แม่ตอนประเด็กหั่น
กูเจ็บท้องกูไม่กิน
เจ็บท้องนี่
บ้าว่าอร่อยบ่
วิ่งเข้าห้องน้ำสามทีเลย
โอ้
อร่อย
กินซ้ำมันไปลดได้หาย
อร่อย อร่อยไหมคะ
มันไปกินลาบปูดู
มากอร่อยมาก
ลาบปูยามฝน
ลาบปูถ้วยนึงกินคนเดียว
ไปเถอะ
ช่วงเวลา
แต่พอจะนอนเปล่าแล้วยังจะลงมา หาจับทำไง
บ้านตอนค่ำก็ตอนเช้า
จับแล้วแน่นาเลย
เพราะขนาดแล้วจกอ่ะ
อืม
พี่พลอยเอิร์ธมันว่าอย่าไปจับปูมาให้เอิร์ธเล่น
วันฝน มันโจกตายเต็ม
มันแบ่งเอาไว้ของมันมันลาบสิบตัวหั่นน่ะ
วันฝนตกลืมน่ะตายเต็มอยู่ก็เดี๋ยวเนี่ยไปใส่
ถ้วยนึง
นั่นมันน่ะนี่ปูกันได้
อืมมันแบบ
โอ้ยมันถูกตัวยังวะเนาะ
นั่นแหละ มันเบิดคือเบิดฝนแล้ว
อืมเบื่อทำปูดองขายเลยสินะ
ไว้มาลาบไว้วันน่ะมันอยู่
อืมนักผู้ดองขาย
เฮ้ยพี่น้องจ๋าจิบ่ได้ทำปูดองขายฉันได้ปูมันมันมาสั่น
อืมอะไรเนาะไอ้แก้วออกไปสอนอยู่นี่
ไอ้ล้วนมันก็ได้มาหลายอยู่จ้ะ
เกี้ยชวนออกไปสอนโอ้ยไปรวดแดดร้อน
ว่าถามไปหาปลาขอนอยู่สนุกคือแบบนี้
ฝากไว้นั่งน้อย
ตำฝากไว้ให้นางน้อย
ก็บ่มาติ
มากับเลี้ยงนางเนาะ
ขอพี่โนรี
มาเขาบ่ทันมาง่ายใคร
อืม
พี่โนรีกลับบ้านนี่ฝากก็พี่โนรีไปกรุงเทพว่ะ
ใครบุยไป บ้านน้องแจ้ง
ให้เอาน้ำพัดไปฝากให้อยู่
มันมีมันแจ้งมารอ
พันหัวปลาดุกมาเจ้าเอาไปใส่เสียบ
เดี๋ยวนั่นต้มปลาดุกเมื่อคืนเนี่ยเหรอนะมันต้มอะไรนะต้มปลาร้าตัวทำเป็นท่อนเป็นทำเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับต้มใส่ปลาร้ามันคือมาอร่อยอร่อย
ตอม
ใส่พริกอยู่แล้วพัดเอกสารกิน
เนาะใส่เครื่องใส่กระเทียมใส่
พริกยัง
แซ่บเออ
ใส่ตะไคร้ใส่อะไรก็กูดไม่มีคาว
ขายซื้อขาย
ใส่น้ำมักไม่ต้องใส่
เลย หอม
ได้จักตัว
อะไรเลย พอดี
มันธรรมชาติมันต้มใส่น้ำปลาร้าอร่อยอร่อย
รอบหลัง
เจ้า
ใส่น้ำยุใส่น้ำมัน
เอาตักมันก็เขา
รอบหลังนี่นะ
ต้มมันเปียอยู่
มันต้มไว้
อืมแต่ว่าใส่พัดนะไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาล
แต่เนี้ยตัวเหี้ย
เวลาผัด
อืม
เขาปรุงเลือก
ใส่แต่น้ำอันนี้พอดี
เขาให้ใส่สะพัดนี่ อันอื่นเฮ็ดได้บ่
ใส่แกงไม่ได้แล้วเนาะ
นี่แข็งบ่ได้ยัง
ใส่พัดจั
โอ้
ผัดเผ็ดผัด
ผัดผัก ผัด
ผัก
ผัดผักผัดอะไรก็ได้
แล้วก็หมัก หมักหมูทอด
แต่จะเป็นผัด
ไงหลังเลยลูกอืม
ผัดเผ็ด
ใส่ได้ไม่ต้องใส่ผงชูรส
ใส่ผัดเผ็ดพอดี
ไงหลัง
ไม่ต้องใส่เครื่องปรุง
อันนี้เขามักไว้ใส่ขวด
ทั้งใคร
ปิดทำไมนะ
อืม
อ๋อ
เขาส่งไป
ยี่มันต้มไปเราละเก็บที่ละ
เอาไม่ใช่ค่ะ
ดมยังไงเขาเคี่ยวไว้
เพราะเราขอเราฝาก
ลองดู
ใส่หมูใส่หยังหมัก ทอด มันนุ่ม
ลองเอาไปไปแล้ว
มันก็ใส่หลายระดับชิมก่อน
ใส่
ก่อนมันเค็มชิมไปเลย
ให้ตะปื้อตะปื้ออยู่ตูดว่าบ่ดีบ่ได้เลยเด้
แพ็คใส่แพ็คหน่อย
แล้วมันไม่ต้องใส่ผงชูรสยากเลยพอดีเลย
เขาปรุงมาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมัก
อืมบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้
จะมักจะทอด แม่นบ่
แล้วเครื่องมันก็อร่อยแล้ว
น้ำซอสน่ะบ่ได้ใส่ผงชูรส
ผัดกะเพรากับ อันนี้
อืมเยอะจะได้
แล้วใส่น้ำก่อนให้มันนั่นก่อนแล้วค่อยเอาใส่
ซัดทีหลังซัดใส่ทีหลัง
แค่ตับแค่ตับเอ่อตำกระเทียมตำพริกเตรียมหมูเตรียมผักใส่แล้วก็
ก็ใส่ในนี่ดิ
ผัดเลย
เสเทแต่น้ำซอสใส่แล้วก็แล้วเลยบ่ต้องปรุงเครื่อง
บ่ต้องปรุงเคียงพวกรสดงรสดีพวกผงชูรสบ่ต้องใส่
อืมบ่บ่
น้ำปลาก็ต้องใส่เขาทำ
เออ
ใส่หมด
แล้วดี
พอดีเลย
แล้ว
เอาลองจะขวดดู
แบบว่าเขาปรุงแล้ว
ไหนลงไปไหน
ยังขี้ข้านอันตำอยู่
โอ้ยก่อนมักผัก
อืม
สัตว์บางใหญ่บางน้อยกินไม่
บ่รู้เรื่องตัดน้อยนักใจ
ช้อนหนึ่งก่อนช้อนหนึ่ง
โอ้ย
ก็ใส่กระติบตับไปเยอะอะ
โอ้ยน้ำอยู่ไหนล่ะมัน
บ่มี
งานนี้องค์ไปแล้ว
อืมเดี๋ยวฮะให้น้ำมันละน้ำ
น้ำบ้านใครบ้านมัน
บ้านไกลบ้านนั้น
ว้ายบ้านกูอยู่ไกลอยู่
แล้วแต่ ไกลใจได้ขึ้นรถไปกินเนี่ย
คุณรถไปกินอยู่วัดคุณบ้านยายภูอยู่วัด
อืม
เออฮะ
ไม่
ไม่ได้ทำอะไรนี่ไม่ทำอะไรเขานี่หืมไม่ทำอะไรเขานี่หน
ออกพรรษาเขาก็ออก
มีคนทำอยู่หรอกวะ
พี่ผ่านแล้วก็จะมือ
นี่เบอร์ทำของหวานคนละช่อง
บอกทุกที่เคยเห็นนี่นี่ไปทำกันเนาะ
อืมเดี๋ยวมือก่อนเสียบไร
แบบเลยความสูง
แซ่บแต่ว่ามันเผ็ด
เพชรรู้จักละบ่คือเด็กหน่อยเด็กหน่อยเพชรละออกเลย
โอ้อืม
นี่จ้ะพี่น้องจ้า
น้ำ
บ้านนาเองกลางวันกับตำสมแจกกันกิน
หามาเพียน้ำดึง
มันมีงานมีการอะไรแบบเนี้ย
อืม
บ้านนี้แหละ
นาตัดอ้อยก็ไปตัดอ้อย ตอนนี้นาอ้อยบ่ทันได้ตัดกะนี่แหละรวมตัวกัน
น้ำอืม
กินไอ้หยังก็เขาก็เผ็ดนี่
น้องเห็นไม่ถูก
โอ้
ตำสมเอาใครกินอยากลองกิน
แสบปากโอ้ปากบางไปเถอะเว้ย
น้ำ
อะไรก็เผ็ดเผ็ดแบบนี้
เอา
แต่มันน้ำก็น้ำอยู่นั่นแหละ
ขอเด้อน้ำ
ป้าสะออนผักเกษตรเนาะ
นั่นน่ะไปดูอันฟังไว้ได้ไหมเอ้ยมีแต่ปุ่มใหญ่ๆแก่อักซากลาก
เศษน้อยเลย ว่าแม่เกษตรใจว่าแม่น
บ่เจ็ดน้อยแบบนี้แล้วดกจังไดแก่เต็มอยู่เรื่องเยอะไปจ้าจะเอารถไปใส่เอาแต่ปกติแก่
มาเตะเขาเอาบ่
แก่รุ่นเดียวกัน
เอาบ่เลยเขากินเบิดนะวันไหนก็เดือดครับผู้วันผู้วัน
อืมข้าหมออยู่
อาจารย์บาบามาดู
เดี๋ยวผมจึงไปได้ตอนพักเชียเทศน่ะ
กูกินอะไรบ่แซ่บ
ฟังดีๆเลย
นี่เรียกเขาปะ
ฉีกปลาร้าเหมือนลาวเลย
ลาวคักๆเลยนะ
เป็นตะตังบ่ได้เนาะค่ะหรือว่า
ลาวคักๆ
โอ้ยต่อให้นาบก็บ่หาย
แต่มันสิเติมหั่นล่ะ
เออ มันจะมันจะตื่น
นี่เขาปะ
อืม
บ่ได้น้ำมันนั่นกับเขามาเลย ขวดใหญ่ๆ
มันหมดแล้ว
ฮะ
เบื่อเลย
วันบ้านฉันวันเดียวเห็นตัว
พ่อข้าวไอ้เนาะ บ้านที่กันตัวมืดแล้ว
เออ
สองแพ็ค
สองวัน
ยังเหลืออยู่แพ็คหนึงสองแพ็ค
อืมข่อยก็หมดแล้ว ดังว่ากินแซ่บเด้อน้ำขวดบ่ต้องแช่เย็นก็แซ่บเนี่ย
อืมกินกระเป๋าเลยบ่แช่
เออกินแต่เปล่าๆก็ยัง
บ่แช่เย็นดอก
บางเจ้า
แซ่บเนี่ย
กินกระเป๋ากินเพียว
เป็นบางเจ้าบางเจ้าบ่แซ่บเนาะ โอ้ยเป็นของยมนดอก
กระติกเอามาตั้งไว้อยู่บ่มีเด็กหน่อยก็ได้บ่มาเท
นี่บ่
เทไปก็เสียดายนะ
ของใครโทรศัพท์ใคร
ปลาร้าแซ่บแซ่บพี่น้อง
โทรศัพท์ไอ้ปอนตอนไม่ปั่น
ของพี่แต่
นี่นะ
มันใครบุคางอืม
เอ้ยถึงแล้วลงเลยเอ้ยอยากอยาก
แต่หนูอยากเอาปูนอันไหน
เรากินน้ำ
กิ๊กโทรมา อืม
จ้า
โอ้โอ้โหเจ็บปาก
เอาเนี่ยเอาก่อน
จ้า ตอนนี้อยู่ไสจ้า
เอาให้ร้านกิน
ปากตรง
เอาก่อนเอา
กิ๊กเคอรี่
อันมานี่เลยจ้าต้นฮุกกวางป่าติดป่าอ้อยได้จ้า
เอากินนี่ดีพริกทะเล รสพริก
จ้า
แกเอาแบ่งค์พันด้วยใจ
โซลีโซลี
จ้าจ้า
อืมช่วย
ยืมไอ้ห้าง
โซลี
โอ้พี่น้องไอ้แซ่บคักฉีกปลาร้า
นะขอ
อย่าไปไปโอนเงินบ่เงินให้เขาบอกสิ
กับข้าวแบบนี้ข่อยมักกินเด้
ให้เขาลืมเนาะบ่า
บ้า
แต่ว่าผัวกับลูกกินบ่ได้มันว่าแข็ง
จะวันที่ยี่สิบห้า
ต้นตั้งหลายบาทเป็นบ้า
นี่ชอบแบบนี้นะ
ผสมผสมกันเอามาอยู่ใน
เออกินมันกินอยู่ท้องดี
ไอ้เจมันถามแม่มัน
ว่า เอ้าเงินอะไรมาอยู่ในกระเป๋าอันเขียงเพิ่นบ่
อันได้ใบให้ตังค์ยังแม่เงินอะไรไปเลย
ไอ้ตอมเขาว่าไงย่าเขาก็ว่าไง
โอนเงินให้สามพันได้ใบไปเห็นตังเอาให้ตังค์ให้ตะใบอันนั้นมาก็แล้ว แต่วันที่ยี่สิบห้ามาแล้วว่ามันว่านี่แหละว่าบอกไอ้แหละว่ามันย่าใบลืมลือ
มันก็บ่ บ่บ่ เรื่องมีเย็นแหละมาบ่
สงสัยเขาลืมแหละอีแหละแล้วเขาหน่อยลืม
อืม
ถือตังค์ไปให้เขาโอนแล้วบ่ให้เขา บอกเขาจะสิ
มันเอาของมันออกให้ก่อนมันดิ
ออกก็มันอยู่ในบัญชีเขาโอนแล้วเนาะ
ไอ้ตอม
เอ๊ะต้องก็ว่าย่าบ่ทันได้ให้ตังค์เด้อหน่อยก็บ่ว่าเนาะ
มันบ่กล้าถาม
อืมมันก็บอกอยู่
โอ้บ่เป็นไรดอกหาบ่หลุด
เอาก็บอกอยู่
ถ้าแม่นเขาลืมลือเลยว่ากันเนี่ย
ลืมอีหลีนั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกที่ถามให้ดอกแล้วว่ากันเนี่ยเดี๋ยวใบลืมสะดอก
จกไปนั่นให้เขา
ใบมันเขา
อืม
หมายเลขบัญชี
ก็เหมือนป้าน้อยเด้ อันจกซื้อของ
ถ้าว่ายกให้เขา
เอาใบยี่สิบให้เขา
เอาแต่ใบยี่สิบแบ่งพันบ่ยินเขาจักทีเนี่ย
เอ่อใบพันบ่ยื่นให้เขาจักทียัดใส่กระเป๋าคืนไหมไอ้นั่นก็มองตามอยู่
ลืมมันเนาะเอาตะกองให้ไอ้เขายี่สิบบาทโอ๊ยมันชั่วเนาะ
โอ้ย
ผู้บ่าวคือรีบ
เยี่ยม <coughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนี่แหละแซ่บหลายฉีกปลาร้ากินหลายคนมันก็เลยแซ่บเนาะเดี๋ยวเจอกันกับอีกคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า
มาแล้ว
มาเร็ว
นี่ได้ตานะ
ได้เซ็นหยังบ่